ห้องนี้นะคะเราก็ถึงห้องที่สองของนิทรรศการนะคะ ซึ่งก็จะโฟกัสเรื่องแฟชั่นมากขึ้นนะคะ ก็คืออยู่ inspire จากโครงการของพระองค์หญิงที่ชื่อว่าผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะ ตรงคอนเซปต์เลยค่ะ เราอยากจะ explore ให้คนได้เห็นว่าผ้าผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไทย ผ้าที่เป็นลาย traditional พวกนี้นะคะ สามารถใส่ได้กับชีวิตประจำวันมากขึ้น เหมาะสมกับบริบทของทุกวันนี้มากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่ใส่ไปงานบุญงานบวชงานวัด เข้าวัดอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะคะ แต่สามารถใส่เป็นชุด everyday ready to wear ได้ แล้วก็น้องๆ สี่ คนที่เราเลือกมานี้ก็เป็นเด็กๆที่จบใหม่จากคณะแฟชั่นจากมหาลัยทั่วทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ได้ให้น้องๆได้มาเลือกผ้าจากบุรีรัมย์ทั้งหมดก็อาจจะเป็น inspiration ให้ทั้งผู้ทอ แล้วก็ผู้ตัดเย็บ locally แล้วก็คนรุ่นใหม่ที่สนใจอยากจะใส่ผ้าไทยนะคะ ก็มาดูกันได้ว่าจริงๆห้องนี้นะคะก็อยากจะ เชิญชวนน้องๆที่สนใจทางด้านแฟชั่นหรือการแต่งตัวนะคะ ได้เข้ามาดู silhouette ใหม่ๆ กับผ้าไทยนะคะเผื่อจะได้ inspiration หรือช่วยกันผลักดันเรื่องการใส่ผ้าไทยให้มัน everyday มากขึ้นค่ะ ก็เชิญชวนนะคะวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ สิบหก เมษายนค่ะ
รู้สึกว่าผ้าไหมแต่ละผืนนี้ทำมาจากใยไหมแต่ละเส้นนี้ด้วยความพิถีพิถันของการทำด้วยใจตั้งด้วยความตั้งใจค่ะ แล้วส่วนชอบของตัวเองนี่ก็ชอบค่ะผ้าผ้าไหมก็สวยแล้วแล้วแล้วมาดูแต่ละแบบที่เขาออกมาเนี่ยเราสามารถว่าไปไปประดิษฐ์รูปทรงแบบนั้นแบบนี้ได้ มาดูวิธีการตัดผ้าแต่ละผืนเนี่ยมันได้หลายรูปแบบค่ะ ก็อยากเชิญชวนว่าพี่น้องทั่วประเทศจังหวัดใกล้เคียงมาเชิญชมผ้าไหมของ Color of บุรีรัมย์ของเรานี่มาชมผ้าไหมนะคะ อยากได้ผ้าไหมสวยๆ ช่วงสงกรานต์นี้เชิญนะคะ มาแวะชมผ้าไหมสวยๆ ไปฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นของที่ระลึกมาที่สนามช้างอารีนาบุรีรัมย์เราค่ะ สุดยอดค่ะ
มัน modern อ่ะมันมันเหมือนแบบเอา คนยุคเก่ากับคนยุคใหม่มารวมกันอ่ะแล้วแล้วแล้วคนเราเป็นคนรุ่นค่อนข้างรุ่นเก่านะเราก็ยังอยากใส่เลยมันเหมือนเราจะใส่ได้ด้วยแล้วทำได้ดีด้วยมันสามารถไปต่อได้อีกอ่ะ เราไปได้หลายๆงานเลยเหมือนเราใส่ชุดเดียวแล้วเราไปไปงานได้หลายๆงานเลยอยากขอเชิญชวนน้องๆนะคะคนทั่วๆไปนะคะทุกๆวัยนะคะให้มาสวมใส่ผ้าไทยแล้วก็มาเที่ยวบุรีรัมย์นะคะมันเป็นความภาคภูมิใจนะคะของคนของคนบุรีรัมย์เรานะคะก็แล้วก็ รวมถึงทุกๆภาคด้วยนะคะผ้าไทยมันใส่สนุก แล้วก็ใส่ได้ดีด้วยนะคะแล้วใส่ผ้าไทยแล้วมีความสุขรับไทยได้ทุกโอกาสด้วยนะคะ